นักแสดงสาวช่อง 7 นะคะ ที่มีข่าวออกมาว่าจะไม่ต่อสัญญากับช่อง 7 นั่นก็คือนางเอกสาวดาวรุ่งใจบัวฮิดดิ้งซึ่งหมดสัญญากับวิกหมอชิตและจะขอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระรายล่าสุดนะคะ โดยตอนนี้ใจบัวกำลังศึกษาต่ออยู่ที่ต่างประเทศ ทั้งนี้นะคะ ใจบัวฮิดดิ้งปัจจุบันอายุ 25 ปี มีผลงานกับช่อง 7 มาแล้วหลายเรื่องด้วยกันนะคะ เช่น สกาวเดือน กองพัน รักรั่นฟ้าสะใภ้นางรำ กาเหว่าสะใภ้อิมพอร์ต คูดแค้นแสนรัก กับผลงานเรื่องสุดท้ายก็คือละครแม่เบี้ยที่นำแสดงโดยเอสกันตพงษ์และนาวทิสานาถนะคะ ก็ต้องมารอกันต่อไปนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วใจบัวจะต่อสัญญากับช่อง 7 หรือไม่นะคะ ถ้ามีความคืบหน้ายังไง จะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ